ขอบคุณครับขอบคุณมากมากครับกลับมาสู่รายการ,การของเราอีกครั้งก็ับองบอกว่านี่คือรายการ Today Show และนี่คือช่วง Talk Show ครับ Talk Show ของผมในวันนี้ดูดีๆเลยนะครับผมมีความสกว่าเป็นเรื่องราวที่แทบจะหาได้ยากมากอาจจะเป็นหนึ่งในร้อยหนึ่งในพันหนึ่งในแสนแล้วแต่แล้วแต่ที่คนจะพูดพี่น้องคู่หนึ่งเป็นผู้หญิงทั้งคู่สวยทั้งคู่เลยแล้วก็เป็นหมอทั้งคู่และไม่ใช่เป็นหมอธรรมดาเป็นหมอที่เป็นคนไทยเนี่ยนะแต่ว่าให้พเรียนเมืองจีนดีกว่าเรียนหมอจากเมืองจีนทั้งคู่นะครับ อายุนี่ห่างกัน3ามปีนะครับและมีชีวิตมีวิธีคิดมีความเป็นตัวของตัวเองสูงมาทั้งคู่วันนี้ผมเชิญมาร่วมรายการท่านแรกคือหมอส้มและท่านที่สองคือหมอเกรซขอเชิญท่านผู้ชมพบกับแพทย์หญิงฉัดสอนลิขิตอิสลาและหมอเกรซแพทย์หญิงกุลชมาสอนลิขิตอิสลาครับสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเชิญนั่งเชิญนั่งค ก็คือแต่งตัวมาก็น่ารักทั้งคู่เลยนี่เหมือนตุ๊กตาไหมนี่ยเหมือนตุ๊กตามากแอมนัดกันมาแอมนัดนะคะนี่ส้มใช่และนี่เกรซครับส้มเป็นพี่นะครับเกรซเป็นน้องเยอะต่างสามปีสามปีค่ะเชิญนั่งเชิญนั่งทั้งคู่ครับขอบคุณขอบคุณมากที่มาร่วมรายการดูรายการที่หนูทำในโซเชียลมีเดียคี่พูดจามมันมีเหตุมีผลอ่ะมีหลักการมีอะไรหลายๆอย่างก็เลยสืบประวัติเฮ้ยเป็นหมอเฮ้ยตกใจมากเลยว่าเฮ้ยเป็นหมอจริงเหรอ เป็นหมอจริงๆและเป็นพี่น้องกันด้วยขอข้าบประเด็นเลยได้ค่ะทําไมอยู่ดีๆถึงอยากเรียนหมอจริงๆต้องแอบบอกก่อนว่าเป็นแผนของคุณแม่ค่ะคุณอาเอ๋อเหรอ <laughs> คือตอนเด็กค่ะส้มจะเป็นเด็กที่กิจกรรมแน่นเลยค่ะคุณอาก็คือชอบอดัมเมเยอร์กิจกรรมโรงเรียนอะไรคือทําทุกอย่างแต่หนูเป็นคนเรียนปานกลางค่ะจะเก่งแค่เฉพาะบางวิชาแต่โชคดีตรงที่หนูเป็นคนที่เก่งวิชาเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ทิ้งวันนี้หนึ่งก่อน <c oughs> หนูล่ะหนูเด็กๆเป็นยังไงเกรซของเกรซนะคะคือตอนก่อนนี่นนะคะ่ะเกรซมีหลายอายชีพมากเคยแบบว่าอยากจะเป็นในเรื่องของดีไซเนอร์ด้วยค่ะคุณอาเพราะว่าเกรซเองกับพี่ส้มค่ะพี่หมอส้มก็จะชอบเย็บปัก ถักร้อยต่างๆพวกแบบเย็บชุดตุ๊กตาค่ะเราจะมีตุ๊กตาบาร์บี้กันคนละคู่ใจกันเลยแล้วก็ชอบเย็บแล้วก็เกศก็คิดว่าแบบเราอยากเป็นดีไซเนอร์พอตอนช่วงมอปลายค่ะคุณอาอยากเป็นหมอฟันอีกค่ะใช่ค่ะหลังจากนั้นเนี่ยพอพี่หมอส้มเขาได้ไปเรียนเรื่องของการแพทย์นะคะมบเกสก็เลยแบบมีเพื่อนของคุณแม่ค่ะเขาก็เป็นหมอด้านแบบรักษาโรคต่างๆค่ะ ก็เลยแบบเขาก็เลยแนะนาเกสว่าแบบเรียนเป็นหมอทั่วไปไหมแกเป็นแบบแพทย์ไหมรักษาโรคไหมอะไรอย่างเงี้ยคะก็เลยเปลี่ยนเลยไม่เขิมใช่ค่ะแต่จริงแล้วเป็นคนรักศิลปะมาตั้งแต่เด็กรักศิลปะทั้งคู่เพราะที่เชอบดรามีชอบความสวยความงามใช่ค่ะซึ่งมันสําคัญมากกับอนาคตโดยเธอไม่รู้มาก่อนว่าไอสิ่งที่เธอถูกปลูกฝังไ้เนี่ยโดยจากทางบ้านด้วยคุณพ่อคุณแม่ด้วยและตัวเธอเองได้รับมาคือศิลปะคราวนี้ไปเรียนพอไปเรียนเรียนหมอที่เมืองจีน อยู่ที่ไหนครับมหาวิทยาลัยอะไร,ะไร <Okay. S 2> ยังไง่ถงจีม m e เด c a l คอ l l เลจค่ะ,ะจริงๆเป็นมหาวิทยาลัยของของประเทศจีนนั่นแหละค่ะเป็นส่วนใหญ่เขาจะยแยกคลาสกันเลยถ้าเป็นหมอจีนก็เรียนในคลาสจีนแต่ของเราก็จะเป็นคลาสแบบนานชาชาตินานชาชาติ<ช>เรียนยากไหมลูก ก็ต้องบอกตรงๆว่าด้วยหมอเนาะมันก็จะเรียนยากอยู่แล้วแต่อันนี้ก็คือจะมีในเรื่องของเวลาที่เราขึ้นพรีคลินิกค่ะอต่อยก็คือจะต้องมีเกี่ยวกับสอบ HSK เกี่ยวกับภาษาจีนเพราะเราต้องไปคุยกับคนไข้คนจีนใช่ดิโอ้ยชิงทรายทายชโอ้โหโทษนะตอบไว้ในร้อนนะอย่าเข้าใจผิดมันไม่ใช่ฟังแล้วรู้เรื่องง่ายแล้วโลกก็จะต่างกันด้วยค่ะกับโลกของคนไทยไงคะโอหนูเทคคอร์สแล้วหนูไปเรื่องหนึ่งปีหนึ่งปีสองปีสามหนูน่าจะรู้ความยากมันแล้วไปพูดกับน้องอีท่าไหนน้องไปเรียนต่อได้ ทำไมอน่ยเาาจะรู้ว่าพี่เขายากขนาดนั้นเป็นครอบครัวด้วยค่ะพอพี่ไปปุ๊บเขาก็บอกว่างั้นน้องตามไปเลยอย่าได้รอช้าตามไปเลยแม่ชัดชัดแม่ชัดชัดแม่สงสงหรือให้ลูกไปใช่ค่ะที่บ้านก็จะเป็นครอบครัวจีนนะคะเขาอยากได้ในเรื่องของภาษาด้วยโอเคใช่ค่ะเพราะฉะนั้นหนูก็ตามไปเรียนมหาลัยเดียวกันมหาลัยมหาลัยเดียวกันส้มเวลาไปเรียนแล้วหนูอยากจะเมเจอร์อะไรหนูชอบอะไรเป็นพิเศษตอนไปเรียน ก็คือตอนที่หนูไปเรียนหมอที่ประเทศจีนใช่ไหมคะหนูเสาร์ทิตย์อะ่ะหนูก็ต้องไปเรียนฝังเข็ม สเปเชียลเล็กอีกอย่างและแต่หนูกลับมาเวลาปิดเทอมมาค่ะคุณอาหนูก็จะเป็นผู้ที่ไม่ได้พักเหมือนเดิมคุณแม่ก็จะคอยโทรหาเพื่อนๆค่ะที่เป็นหมอก็จะส่งหนูสองคนค่ะไปวนตามวอดศัลยกรรมแล้วก็วอดเกี่ยวกับความงามก็เลยเหมือนซึมซับตั้งแต่ตอนนั้นตั้งแต่เด็กเลยคือพื่งกลับจากเมืองจีนแทนที่จะได้พักตอนปิดเทอมไปวนอยู่อย่างนี้ให้เห็นนั่นนะเห็นนี่เห็นโน่นนะแต่เธอเนี่ยเรียนฝังเข็มด้วยฝังเข็มแบบจีนใช่ไหมใช่ค่ะน้องสาวก็จะสเปเชียลในด S <S <S อ๋อด้วยเห<ช>มือนกันใช่ค่ะเด็ดมากเลยเพราะฉะนั้นพอเธอจบมาจริงเธอจบมาหมออะไร <S 2> <S 2> คือตอนที่จบมาจากประเทศจีนค่ะต้องเป็นหมอทั่วไปก่อนออหมอทั่วไป <S <S 2> <S 2> ใช่ค่ะแล้วยังไงแล้วย่งไแล้วก็หลังจากนั้นค่ะหนูก็มีโอกาสได้ไปฝึกงานที่สถาบัน ปรับลูกหน้าชื่อดังแห่งหนึ่งและด้วยความที่ชส้มอะค่ะโชคดีตรงที่ส้มมีเคสค่อนข้างเยอะมากาบริษัทยาค่ะที่เป็นบริษัทเกี่ยวกับสารเติมเต็มไฮดรแอซิดเนี่ยเขาก็จะส่งส้มอะค่ะไปต่างประเทศไปศึกษาเรื่อยๆแล้วหลังจากนั้นเขาก็มาแอบมาดูเทคนิคที่เรารักษาคนไข้ย่งไงค่ะเขาเลยเชิญให้หนูเป็นอาจารย์หมอในการสอนฉีดฟิลเลอร์ปรับรูปหน้าค่ะอ๋อ <c oughs> แล้วเธอล่ะคะแล้วหนูละน่ละเกรซของเกรสนะคะก็ไปเรียนเสริมด้านของปรับรูปหน้าแล้วก็หนูเหงค่ะ เขาไปเรียนอย่างนี้มาแล้วกับวิชาทางวิทยาศาสตร์เลยทางวิทยาศาสตร์แต่แต่มันเข้ากันไหมมันเข้ากันนะคะคุณอาจริงๆแล้วเนี่ยในการแพทย์ปรับรูปหน้าค่ะาศาสตร์ของการปรับรูปหน้าเนี่ยก็แบ่งสัดส่วนของโกลเด้นเรโชสามส่วนเท่ากันอ๋อเรียกว่าโกลเด้นเรโชโกลเด้นเรโชค่ะ,คะยังไงสามส่วนคือจริงๆแล้วค่ะมิติใบหน้าคนเราค่ะคุณอามันจะมองทางมิติหน้าตรงที่เรียกว่าฟอนทาวิวจะวัดเป็นสามส่วนก็คือวัดจากไรผมจนถึงหว่างคิ้ว เป็นสัดส,ส่วนที่1สัดส,ส่วนที่2คือจากหวังคิ้วจนถึงปลายจมูกแล้วก็สัดส,ส่วนสุดท้ายคือจากปลายจมูกจนถึงปลายคางทั้ง3สัดส,ส่วนนี้จะต้อง1ต่อ1ต่อ1เท่ากัน๋อเหรอใช่ใชค่ะ,คะแล้วด้านข้างก็ต้องมีมิติในเรื่องของ OG Curve อะไรพวกนี้ด้วยค่ะจะแบบดีเทลเยอะมากเพราะฉะนั้นต่างๆเหล่านี้เอามารวมกันและเป็นการปรับแต่งหน้า นอกจากที่เราดูแลจากภายนอกแล้วนะคุณอาหนูอยากจะแนะนาให้ทานวิตามินบำรุงเสริมด้วย<ม>หลักๆก็จะมีวิตามินซีวิตามินดีโคคิวเทนฟิชออยล์แล้วก็วิตามินดีสที่คนไทยค่อนข้างขาดกันเยอะ แต่สิ่งที่เธอทําตอนนี้เกี่ยวกับความสวยความงามโดยเฉพาะ<ช>ขอถามเข้าเรื่องเลยฟิลเลอร์ฟิลเลอร์คืออะไรฟิลเลอร์จริงๆอะค่ะตอยหนูขอแบ่งไป็นองประเภทด้วยกันคนส่วนใหญ่ค่ะมักจะเข้าใจว่าฟิลเลอร์นั้นคือเป็นซิลิโคนเหลวอาแต่ถ้าเป็นฟิลเลอร์ตัวที่หมอส้มเองค่ะเป็นอาจารย์แพทย์ในกรสอนฉีดปรับรูปหน้านั้นคือเป็นสารไฮยาลแอนิ ถ้าเป็นฟิลเลอร์ที่ปลอดภัยจะต้องเป็นสารประกอบไฮยาลูริกแอซิดเท่านั้นค่ะซึ่งสารนี้จะต้องสลายเองร้อยเปอร์เซ็นต์ในฐานะคุณเป็นหมอก่อนถ้าสมมติคุณมีคนนึงม,มาเป็นคนไข้ทำไมเขาต้องฉีดฟิลเลอร์ครับจริงๆแล้วค่ะการฉีดฟิลเลอร์นั้นคือจะรักษาในบริเวณของอร่องลึกต่างๆร่องลึกใช่ใชค่ะเช่นพวกใต้ตาลึกร่องแก้มหรือไม่ก็แก้มตอบขมับตอบต่างๆคือเกิดจากภาวะของกระดูกสุดแล้วก็ไขมันหายอันนี้นเราจะต้องเป็นการเ,เติมเต็มเข้าไปเพราะ ของมันหายของมันหายใช่ค่ะคืออย่างนี้ค่ะจากที่เสริมของพี่หมอส้มนะคะคือเรียนในเรื่องของการปรับรูปหน้าเนี่ยในเรื่องของสตรัคเจอร์โครงสร้างเต่าเวลาที่เราอายุมากขึ้นนะคะมันชะลอมไม่ได้อยู่แล้วค่ะเรื่องของกระดูกที่มันจะซุดตัวลงดังนั้นเนี่ยบางส่วนบางอย่างที่ไขมันเหลือนก็จะซุดตามลงไปด้วยที่บอกว่ามันจะปรับเปลี่ยนไปตามสภาพใช่ค่ะซึ่งมันเป็นธรรมชาติหนีไม่พ้นนไม่้คตองเกิดเราคิดว่าสมมติเราเคยมีหนวกแก้มอยู่ตรงนี้ก็จะอยู่ตรงนี้ตลอดการซึ่งมันไม่จริงไม่จริงอันเดียวถามนะฮะมัน มันจะลงมามันจะลงมาเรื่อยๆมันจะลงคิ้วเราที่เคยอยู่อย่างนี้ตาที่เราเคยอยู่อย่างนี้มันก็จะไล่ลงมาใช่ค่ะแล้วแต่ว่าเอนไซม์ในร่างกายที่ย่อยสลายพวกกระดูกต่างๆหรือว่าสตรัคเจอเกี่ยวกับไขมันต่างๆของแต่ละคนน่ะมันจะไม่เท่ากันปัญหาแต่ละคนจะไม่เท่ากันหลักๆก็คือเวลาซุดไปหาต่อยสังเกตหลักๆก็คือจะมีในเรื่องของขมับซุดใต้ตาหายขมับซุดเนี่ยนะใช่ค่ะแล้วอายุเท่าไหร่ขมับซุดนะลูก แล้วแต่คนเลยค่ะเว,วลาขมาับซุดจะเป็นที่มาของหนังตาตกเพราะตรงน,นั้นจะมีเอ็นยึดตายเราอยู่ขมับซุดหนังตามันจะตกเพราะมันมีเอ็นเอ็นยืดหน้าเราอยู่ถ้าเกิดคนหมอที่มีประสบการณ์นะคะจะสามารถเลือกผลิตภัณฑ์ที่เหมาะคนไข้และก็มีเทคนิคที่สามารถยกสตรัคเจอร์ตรงนั้นขึ้นมาได้นอกจากเติมเต็มแล้วเนี่ยยังทําให้ยกตรงบริเวณที่เรามีปัญหาขึ้นได้ด้วยโหชีวิตเธอวันวันอยู่แต่เรื่องพวกนี้เลยนะใช่ค่ะทางานอย่างนี้ใช้ชีวิตมีความสุขไหม มีความสุข,ขค่ะคุณอาใช่ค่ะเธอเหมือนฝาแฝดจะถามคนหนึ่งคนหนึ่งตอบได้เลยอะจะถามคนหนึ่งคนหนึ่งเปิดออกมาได้เลยแบบมันเหมือนจริงๆ,ๆเลยมันมีความสุขยังไงที่ามากคือด้วยความที่หนูค่ะเป็นเด็กที่ชอบเรียนวิชาศิลปอยู่แล้วเมื่อก่อนหนูก็งงว่าคุณแม่บอกว่าส้มควรจะเรียนแพทย์แต่อย่างที่หนูเล่าค่ะคุณอาหนูเป็นเด็กเรียนปานกลางเรียนเก่งแค่บางวิชาพอหนูก็ ตั้งคำถามว่าเอ๊ะทำไมคุณแม่บอกว่าหนูเป็นคนที่ทํางานเ,เวลาหนูเขียนหนังสือค่ะตั้งแต่หน้าแรกจนถึงหน้าสุดท้ายเนี่ยเปรียบเสมือนหนังสือใหม่คือไม่รู้ว่าหนังสือเล่มนั้นคือใช้มาแล้วหนูก็ตั้งคําถามว่าเ,เรื่องแค่นี้เหรอคะคุณแม่พอกระทั่งหนูจบแพทย์ค่ะหนูเลยเข้าใจว่าจริงๆคนเป็นแพทย์ค่ะ คือเราทั้งสองคนเนี่ยต้องมีใบประกอบลูกศิลป์ซึ่งคนมันแพทย์ค่ะจะมีศิลปะในการออกแบบการปรับรูปหน้าของแต่ละคนหรือการรักษาของแต่ละคนที่เหมาะกับบุคคลคนนั้นแต่ในขณะเดียวกันค่ะส้มก็ต้องมี e v ว d เดนทางวิทยาศาสตร์ที่ให้เลือกสิ่งที่เหมาะสมและก็ปลอดภัยของคนไข้มากที่สุดใช่อันนี้สำคัญจริงจ ถึงจะบอกว่าจริงๆถ้าเกิดคนทำทางด้านนี้ส่วนใหญ่มันต้องมีจิตใจเป็นศิลปะนะถูกต้องไม่มีตุกอย่ายากนะ<ช>แข็งๆทื่อๆทำยี้ไม่ได้ไปตรงไหนก็คือชอบประเมินหน้าทุกคนอ <c oughs> จริงชอบประเมิน <c oughs> ชอบประเมินค่ะชอบดูว่าแบบ เออความสวยทําไมเขาหัวเฮงดีจังนะทําไมเขาสวยยังไงอะไรเงี้ยค่ะก็จะชอบประเมินหมดเลยค่ะแต่คือก็คือเก็บไว้ในใจนะคะไม่ได้ไม่ได้ไปรูใช้ความสุขของเราสองคนนะคะส่วนใหญ่เวลาคนไข้เขาปรับรูปหน้าหรือกลับมาแล้วแบบหมอส้มพี่แบบพี่มั่นใจมากขึ้นพี่รู้สึกว่าพี่เจอผู้คนเพื่อนทักหรือไม่กระทั่งสามีคนข้างกายก็รู้สึกวันวันไม่ทําอะไรมองหน้าแต่พี่อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นความทู้แบบนั้นมากกว่าคนไข้เธอคนนี้ก็เหลือเกินจริงนอกจากได้เรื่องสวยเรายังได้เรื่องของธุรกิจการงานเขาด้วย ด้วยนี่คนไข้มันเล่าให้ฟังค่ะคำเมื่อกี้สําคัญมากมั่นใจความมั่นใจบางทีบางทีสำหรับคนบางคนมันต้องการจริงๆนะและบางทีเขาสร้างเองไม่ได้เราช่วยเขาได้ช่วยเขาได้แต่ต้องอยู่ในความพอดีแล้วเราก็ค่ะเออดีดีดีอย่ในดความพอดีไม่ฉชนชอบเธอชอบเธอแล้วก็หาเส้นตรงกลางใช่เธอไม่ใช่มั่วอะไรก็ได้ไม่ได้ไม่ได้ค่ะ ต้องคุยกันอืออือยเท่าจะน้อยมากเลยนะค่ะยืดน้อยมากแต่ยังมีเส้นทางเดินอีกไกลมากๆอะไรคือปรารถนาในชีวิตนะเกรซก็อยากจะเราจะชอบทางด้านนี้ค่ะก็อยากจะทำให้มันประสบความสำเร็จมากที่สุดแล้วก็ทําให้ทุกคนนะคะคือใครที่มีปัญหาอะไรเงี้ยค่ะก็อยากจะดูแลแล้วก็แก้ไขเขาดีขึ้น,นะะอะไรอ่ะส่วนตัวโซเมนะคะที่หนูมาเป็นอาจารย์แพทย์เกี่ยวกับการปรับรูปหน้าเนี่ยสิ่งหนึ่งก็คือจริงๆมาเป็นความรู้ของหนูนะคะแต่ว่า สิ่งที่หนูอยากมอบให้กับแพทย์ที่มาเรียนก็คือเพื่อให้เขาได้รู้ว่าการที่รักษาคนไข้นั้นหากผิดตรงไหนไปเขาจะได้แก้ไขทันท่วงทีคือหลักๆคือต้องการให้คนไขค้ค่ะได้รับสิ่งที่ปลอดภัยที่สุดใช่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 ใชค,ค่ะ,คะก็เลยต้องมีการการสอนเกิดขึ้นเ,ออเพราะว่าการเป็นปรับรูปหน้าค่ะมันจะไม่มีมหาวิทยาลัยที่สอนออใช่ค่ะเมันต้องาาําประสบการณ์นะใช่ถ้ามีอะไรอยากจะพูดกับคนทั่ว,วไปค่ะอยากจะบอกอะไรเขาเกี่ยวกับ การดูแลหน้าตาหรืออะไรอย่เงี้ยอยากจะพูดว่าอะไรกค่ะก็คือว่าในเรื่องของอเวลาที่เราปรับรูปหน้าค่ะบางคนเนี่ยมันด้วยเรื่องของวัยค่ะเราไม่สามารถที่จะยือ้อหรือว่าชะลอไว้ได้ แต่ว่าอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลด้วยค่ะคุณอาว่าเขามีความสุขบางคนก็อาจจะรู้สึกว่าแบบนี้ฉันแฮปปี้อาจจะแบบว่าปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติก็ไม่เป็นไรฉันมีความสุขที่ฉันจะเป็นแบบนี้แต่ถ้าบางคนนะคะอยากจะเสริมความมั่นใจหรือว่าอยากจะสตาร์ทหน้าไว้แบบนี้ตลอดมันก็มีวิวัฒนาการในการทําให้ให้มันอยู่คงรูปไว้แบบนี้ตา่าเรียกว่าตามช่วงอายุอะคะ่ะ คและนอกจากที่เราดูแลจากภายนอกแล้วนะคุณอาหนูอยากจะแนะนำให้ทานวิตามินบำรุงเสริมด้วยดูแลภายในใช่ค่ะจริงๆเดี๋ยวนี้เขาพูดกันเยอะมากนะ<ช>มันมีสักส,ส,ส,สี่ห้ตัวใช่ไหมใช่ค่ะในโลกนี้ หลักๆก็จะมีวิตามินซีวิตามินบีโคคิวเทนฟิชออยแล้วก็วิตามินดีสที่คนไทยค่อนข้างขาดกันเยอะไม่น่าเชื่อเลยนะใช่เรามันแดดเต็มบ้านเนะแต่เราขาดวิตามินดีสใช่คุณเชื่อไหมเดี๋ยวนี่ไปหาหมอแล้วหมอให้วิตามินดีกับคนไทยคนไทยตกใจบ้าเลยแดดอยู่างนี้อย่างนี้ให้วิตามินดีได้ไงเราขาดดีเยอะมากมีเรื่องราวยังไงก็ต้องไปปรึกษาหมอแล้วขอบคุณมากที่มาร่วมรายการกับผมท่านผู้ชมครับหมอส้มหมอเกรซครับ และภาพภาพนี้เป็นภาพที่รายการจีด็โชว์ของหมอไพคุณหมอส้มนะครับแพทย์หญิงฉัดสอนและหมอเกสครับแพทย์หญิงกุลชมาสอนขอบคุณทั้งคู่ที่มาร่วมรายการกับเรานะแล้วรู้ไหมเธอสองคนป็นเท่ตรงไหนทั้งสวยขนาดนี้เก่งขนาดนี้ยังไม่มีแฟนเลยทั้งคู่จริงปะจริงหมอเกสจะไม่มีแฟนจริงเหรอจริงค่ะแล้วอุทัยเธอเสียงน่าสงสารมากเลยจริงอ่ะส้มอ่ะไม่มีจริงเหรอเอองั้นคนไหนที่มีโปรไฟล์ดีๆเชิญเลยนะฮะเชิญเลยนะฮะไม่ว่ากันนะ ความมั่นใจของชีวิตเราต้องสร้างเราจะสร้างความมั่นใจแบบที่เราไม่มีที่เราต้องการในตัวเราเราต้องศึกษาไม่ใช่เชื่อความเชื่อเป็นเรื่องอันตรายที่สุดแต่การศึกษาหาความรู้จากสิ่งทั้งหมดทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งมวลแล้วเมื่อศึกษาเสร็จเรียบร้อยแล้วค่อยเชื่อสิ่งที่เราศึกษาแล้วดูสิ่าตรงกับผู้ที่ให้คําคปรึกษาหรือเปล่าอันนั้นต่างหากที่ถูกต้องใช,ใช่ไหมคะนั่นคือชีวิตที่ดี ทบบ่านผู้ชมครับอีกครั้งหนึ่งครับหมอส้มหมอเกรสครับผมดีให้จริงๆทั้งคู่นะครับแล้วเวลาของเราวันนี้ก็หมดลงไปแล้วลาด้วยกันเลยเนี่ยดีดีต้องตางเห็นไหมเห็นไหมเวลาหมดลงไปแล้วอยากให้ท่านผู้มีความสุขอยากผู้ชมทุกท่านสมบูรณ์แบบตรงนั้นแหะแต่ว่าบางทีความสมบูรณ์แบบมันไม่ค่อยมีหรอกแต่ความสุขมันมีได้มันสร้างได้ความสมบูรณ์แบบก็ต้องสร้างได้ด้วยเหมือนกันลาไปก่อนจะพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าวันนี้ครับ